สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มาแบ่งปันเช่นเคยนะอันนี้ก็เป็นผลงานของงวดที่ผ่านมานะสิบบนนะฟันธงสิบบนหนึ่งกันยาที่ผ่านมานะครับของเราก็ให้ที่เลขหนึ่งกับเลขสามนะตัวรองคือเลขสองออกที่สาม สาม สองเพราะนั้นเลขสามเลขนี้ก็ถือว่าเข้าเป้านะที่เราคาดไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของงวดประจำวันที่สิบหกกันยานะเราจะใช้ทั้งหมดสามสูตรเช่นเคยนะแล้วก็คัดตัวเด่นกันนะก็ จะใช้แผนเดิมนะครับแล้วเราก็มาดูกันว่า สิบบนนั้นในงวดประจำวันที่สิบหกกันยานะจะเด่นที่เลขอะไรนะครับทีนี้ ก็มาที่แผงของ งวดประจำวันที่สิบหกนะครับ ทีนี้นะสิ่งต่างๆที่ ได้แบ่งปันไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ วิธีการคำนวณของสูตรมาตรฐานเพราะนั้น มันจะมีตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าจะใช้หลายๆสูตรมาตัดทอนกันนะครับ ก็จะใช้แผนเดิมนะ เมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปคำนวณในส่วนต่างๆพร้อมๆกันครับ บนในสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็เสียงอาจจะเปลี่ยนนะก็ต้องขออภัยกับท่านสมาชิกนะครับเพราะว่าแอดมินก็ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนนะครับไม่สบายแต่ก็จะพยายามนะครับอัดคลิปแล้วก็ลงข้อมูลให้กับท่านสมาชิกนะครับเพราะนั้นเสียงอาจจะไม่เพราะเหมือนกับคลิปก่อนๆต้องขออภัยนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูในเรื่องของสูตรกันก่อนนะ ก็ในงวดก่อนเราคำนวณได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะก็ออกที่สาม สาม สองนะครับก็เลขสามก็เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบก็ถือว่าผ่านนะอันนี้เป็นงวดใหม่นะก็จะใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกสามนะครับก็ร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสามตัวนี้ <coughs> คือเลขสามนะครับ บวกสามคงที่นะก็ได้เลขหกเดินไปจำนวนเจ็ดครั้งนะครับสูตรนี้ถือว่าแม่นพอสมควรนะแล้วก็ จับต้องได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัดทอนตัวเลขที่ไม่จำเป็นออกไปเช่นงวดก่อนก็เคยกล่าวไว้ว่าแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ส่วนที่หายไปคือห้า หก เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นห้า หก เจ็ดก็ไม่สำคัญนะก็ตัดทิ้งไปได้เลยในสูตรอื่นถ้ามีเลขดังกล่าว ก็ออก ในครอบคลุมของขอบเขตของตัวเลขนี้เท่านั้นก็คือเลขสามนะครับแล้วก็ในงวดนี้นะก็หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเพราะนั้นเลขที่หายไปคือสาม สี่ ห้านะใครเด่นหลักสิบที่สาม สี่ ห้าก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าอาจจะไม่มา ดั่งใจปรารถนาก็เป็นไปได้นะ อันนี้ก็เป็นสถิตินะครับ ให้ท่านสมาชิกอันนี้ก็คือกล่าวไว้หลายคลิปมากนะ ก็ให้ท่านสมาชิกดูนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะก็จะเด่นหลักสิบในงวดประจำวันที่สิบหกกันยาหกห้านะครับ ทีนี้ เราไปดูหลักสิบในสูตรที่สองกันต่อครับครับอันนี้ก็จะเป็นหลักสิบในสูตรที่สองนะก็ ในงวดก่อนก็คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะออกที่สาม สาม สองนะเลขสามก็เข้ามานะก็ถือว่าผ่านนะครับแล้วก็ในงวดใหม่แอดมินก็คำนวณมาให้แล้วนะสูตรก็คือเราใช้หลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลขสองตัวนี้นะครับก็นำมาวางร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสามตัวนี้นะครับตำแหน่งต่อไปก็คือร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเจ็ดตัวนี้นะครับตำแหน่งต่อไปคือสิบครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขสองตัวนี้นะครับคูณสองคงที่สองคูณสองเท่ากับเลขสี่ก็นำมาวางนะครับตำแหน่งต่อไปคือหน่วยครั้งที่สองนะก็คือเลขแปดตัวนี้นะครับก็นำเลขแปดมาวางตำแหน่งต่อไปก็คือร้อยครั้งที่สามนะ หนึ่ง สอง สาม ร้อยครั้งที่สามคือเลขหกนะครับคูณ สามคงที่นะหก สาม สิบแปดเอาแต่หน่วยคือเลขแปดมาใส่ไว้นะครับแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก็คือหน่วยครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่หน่วยครั้งที่สี่คือเลขศูนย์นะครับคูณสองคงที่ศูนย์คูณสองก็ได้เลขศูนย์แล้วก็บวกเก้าคงที่นะครับเพราะนั้นสองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบสองเอาแต่หน่วยคือเลขสองและนำเลขสองไปบวกสี่นะก็เป็นเลขหก หกบวกแปดก็เป็นสิบสี่เอาตัวหน่วยคือเลขสี่และนำเลขสี่ไปบวกแปดก็เป็นสิบสองเอาหน่วยเลขสองและนำเลขสองบวกศูนย์ก็เป็นเลขสองและนำเลขสองบวกเก้าก็เป็นสิบเอ็ดนะเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่งเดินหน้าไปหกครั้งจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนั่นเองนะสูตรนี้เหมือนกันเลยนะครับ จะเดินต่อไหมนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกนะครับทีนี้ สถิติ สูตรนี้เดินดีนะครับเป็นแบบเรียงนะ ถ้าสมาชิกสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับ ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าแอดมินไม่สบายจริงๆนะเสียงอาจจะเปลี่ยนนะครับ ไม่ได้เป็นโควิดนะครับแต่เป็นไข้ธรรมดา แล้วก็มันถึงระยะเวลาที่จะต้อง อัปเดตลงคลิปให้กับท่านสมาชิกที่คอยอยู่นะครับก็ต้องขออภัยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับจะมาไหมในส่วนของ หลักสิบบนนะ ทีนี้เราไปดูสิบบนในสูตรที่สามกันต่อครับอันนี้ก็จะเป็นสิบบนในสูตรที่สามนะก็ ในงวดที่ผ่านมาคำนวณได้สาม สี่ ห้า หก เก้า หนึ่งนะออกที่สาม สาม สองเพราะนั้นเลขสามเนี่ย ก็เข้าตำแหน่งของหลักสิบก็ถือว่าผ่านนะอันนี้เป็นงวดใหม่ก็คำนวณมาให้กับท่านสมาชิกแล้วนะครับสูตรก็คือเราใช้หลักพันนะพันก็คือเลขเก้าตัวนี้นะก็นำเลขเก้ามาใส่นะครับร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสามนะก็นำเลขสามมาใส่นะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับสิบรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสามนะก็คูณสองคงที่สาม สองเท่ากับเลขหกนะครับตำแหน่งต่อไปคือหน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสองตัวนี้นะครับคูณสามคงที่สอง สามก็เป็นเลขหกเช่นเดียวกันนะตำแหน่งต่อไปคือหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขห้าตัวนี้นะครับก็นำเลขห้ามาใส่ตำแหน่งต่อไปคือหน่วยครั้งที่สองนะ หนึ่ง สองหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขแปดนะครับก็ คูณสองคงที่นะแปด สอง สิบหกนะก็เอาแต่หน่วยนะครับนำเลขหกมาใส่แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับเพราะนั้นเก้าบวกสามก็เป็นสิบสองเอาแต่หน่วยคือเลขสองและนำเลขสองไปบวกหกนะก็เป็นเลขแปด แปดบวกหกก็เป็นสิบสี่เอาแต่หน่วยก็คือเลข สี่และนำเลขสี่ไปบวกห้าก็เป็นเลขเก้า เก้าบวกหกก็เป็นสิบห้าเอาแต่หน่วยคือเลขห้าและนำเลขห้าบวกหนึ่งก็เป็นเลขหกนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งแรกก็ได้เลขหกนะบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าตัวนี้บวกสามนะครับเป็นสิบสองเอาหน่วยเลขสองและบวกสองก็เป็นเลขสี่ สูตรนี้นะครับจะได้เด่นหลักสิบก็คือหก เจ็ด แปด เก้า สอง สี่นะแล้วก็สถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีนะ เราใช้สูตรนี้ประมาณสามงวดแล้วนะแล้วก็เข้าติดติดกันเลยสามงวดติดนะหลักสิบเรายังไม่หลุดนะแล้วก็ถือว่ามีระยะในการเดินที่ดีนะทีนี้นะเราก็ได้ครบทั้งหมดสามสูตรนะ สูตรนี้ก็จะเด่นอยู่ที่ หก เจ็ด แปด เก้า สอง สี่นะ ก็สามสูตรนะเดี๋ยวเราก็ไปเปรียบเทียบตัวชนนะครับแล้วก็ไปวัดนะในส่วนของ เลขเด่นตัวไหนที่ชนกันมากที่สุดก็จะเป็นเลขเด่นของหลักสิบงวดประจำสิบหกทันทีนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของแผงนะแล้วก็เปรียบเทียบตัวชนนะครับสิบบนนะฟันธงสิบบนสิบหกกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันนะครับทีนี้ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองคำนวณได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็สูตรสุดท้ายสูตรที่สามคำนวณได้ หก เจ็ด แปด เก้า สอง สี่ ทีนี้เราจะใช้เกณฑ์ของสิบบนในสูตรที่หนึ่งเป็นหลักนะส่วนที่หายไปก็คือ สาม สี่ และ ห้า เพราะนั้นในสูตรอื่นตัดทิ้งไปได้เลยนะก็นี่มี สาม สี่ และ ห้านะตัดทิ้งนะครับ แล้วก็สูตรนี้ นี่มีเลขสี่อยู่ มีเลขสี่ติดนะครับก็เอาออกไปนะสาม สี่ ห้านะครับก็ทีนี้เราก็มาดูตัวชนนะครับ ทีนี้ท่านสมาชิกก็จะเห็นว่าตัวชนที่เด่นๆเลยก็จะมีเลขสอง ตัวนี้ นะเลขสองเด่นอยู่นะครับ ตัวต่อไปก็คือเลข หก นะแอดมินก็ จะนำมาใส่ตรงนี้ นะ ตัวที่ ถ้าผิดหนึ่งสูตรล่ะนะถ้าผิดหนึ่งสูตรแอดมินก็จะใส่ตรงนี้ไว้ก่อนนะให้ท่านสมาชิกได้เลือกสรรนะครับถ้าผิดหนึ่งสูตรนะก็จะตกอยู่ที่เลขหนึ่ง นะ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับเนี่ยนะ ตำแหน่งต่อไปก็คือเลขเจ็ด เลขแปดและเลขเก้านะ ใส่ไว้ก่อนนะครับ เจ็ด แปด แล้วก็เลขเก้า นี่นะครับ ส่วนตัวที่เด่นนะตัวที่เด่นแอดมินก็จะ ทำปากกาให้ชัดเจนขึ้นก็คือเลข สอง ตัวนี้ กับเลขหกนะสรุปนะครับฟันธงสิบบนสิบหกกันยาหกห้านะสามสูตรปะทะกันแล้วนะครับเด่นอยู่ที่เลข สอง เอ็กซ์ แล้วก็ หก เอ็กซ์ นะ ส่วนตัวรองถ้าผิดหนึ่งสูตรจะตกที่เลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขแปดแล้วก็เลขเก้าตามนี้นะครับทีนี้นะทีนี้ถ้าสูตรเป็นจริงเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ สมมุตินะสมมุติ ถ้าสูตรไม่มีสูตรใดผิด นะ ตกเลขหนึ่งกับเลขสามในงวดที่ผ่านมาถูกต้องไหมครับหนึ่งกันยาหกห้านะแล้วก็ ใน คลิปนี้แอดมินจะแถมให้นะ ถ้าไม่มีสูตรใดผิดเหมือนงวดที่ผ่านมาจะตกอยู่ที่เลขสองหรือไม่ก็เลขหกถูกต้องไหมครับ แอดมินก็จะแถมให้ดังต่อไปนี้ทีนี้เราไปดูเรื่องแต้มนะครับเราจะลองจับนะ สอง เอ็กซ์ กับ หก เอ็กซ์ ด้วยแต้มสองตัวบนกันนะครับทีนี้เราไปดูเรื่องแต้มก่อนนะครับไปรับชมครับครับอันนี้ก็จะเป็นแต้มสองตัวบนในงวดที่ผ่านมานะก็อันนี้แอดมินขออนุญาตใส่ตรงนี้ก่อนนะ ผลก็คือสาม สาม สอง สามบวกสอง ผลรวมของสิบหน่วยนะครับก็คือแต้มห้า ของเรามีแต้มห้าตรงนี้อยู่ นะที่เราคำนวณไปนะถ้าท่านสมาชิกตามก็จะทราบนะครับถือว่าผ่านนะทีนี้ งวดใหม่ นะงวดใหม่ เราก็จะลองคำนวณนะแอดมินก็ยังไม่ทราบนะว่าตัวเด่นของแต้มนี้นะจะได้ เด่นแต้มอะไรบ้างนะ ก็เราจะใช้ร้อยวันที่หนึ่ง ก็คือเลขสามตัวนี้นะใส่ตรงนี้นะครับ สามบวกด้วยสิบล่าง ก็คือเลขแปดนะก็นำเลขแปดมาใส่ แล้วก็บวกด้วยหน่วยครั้งที่สอง ก็คือเลขแปดอีกเช่นเดียวกันนะก็ตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่งและนำเลขหนึ่งไปบวกแปดก็เป็นเลขเก้าแต้มเดิมเลย นะ สอง บวกทีละสามนะก็จะได้ตามนี้ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะก็บวกทีละสามนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองมาจับ ของหลักสิบที่เราได้กันดูนะ สองตัวบนชุดเต็มสิบหกกันยาหกห้านะเราได้เด่น เลขสำหรับหลักสิบก็คือเลขสองกับเลขหกนะก็ใส่รูทไปก่อนนะสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สองถึงสอง เก้านะครับหก ศูนย์ หก หนึ่งถึงหก เก้านะทั้งหมดก็ มีทั้งหมดยี่สิบชุดนะยี่สิบชุดทีนี้ แต้มของเราได้เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่เราก็มาดูนะครับว่าตัวไหนที่ติดแต้มเก้าบ้างนะอันนี้ติดแต้มเก้าก็มี สอง เจ็ดตัวนี้ นะสอง เจ็ดติดแต้มเก้านะครับ แล้วก็ในส่วนของเลขหกก็จะมีหก สามติดแต้มเก้าอยู่ตรงนี้นะ ติดแต้มสองก็จะมีสอง ศูนย์ นะ แล้วก็จะมี หก หก ติดแต้มสองนะ แต้มห้าล่ะแต้มห้าก็มีสอง สาม อันนี้ล่ะ นะอันนี้ก็จะมีหก เก้าแต้มห้านะครับ แต้มแปดนะแต้มแปดอันนี้ก็มีสอง หกอยู่นะครับ อันนี้ก็จะมีหก สองอยู่นะ แต้มหนึ่งนะแต้มหนึ่งมีไหม แต้มหนึ่งในที่นี้อันนี้ก็จะมีสอง เก้า นะแต้มหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ นะอันนี้ก็จะมีหก ห้านะครับแต้มหนึ่งอยู่นะ แล้วก็แต้มสี่แต้มสุดท้ายนะครับก็จะมีสอง สอง นะ ตัวนี้ล่ะ ก็จะมี หก แปดคือแต้มสี่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับแอดมินก็จะขีดอย่างนี้ไว้ให้นะ เป็นคู่ชุดตรงสิบ สิบสองชุดไหม นะท่านสมาชิก ดูดีๆก่อนนะครับค่อยๆคัดนะ ใจเย็นๆนะครับ เงินทองหายากนะครับค่อยๆดูข้อมูลนะ ค่อยๆดูแล้วก็คิดไปตามกับแอดมินเพราะแอดมินก็ไม่ค่อยสบายนะแต่ก็อยากจะแบ่งปันนะครับ ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ชุดพอดี ทีนี้สิบสองชุดนะครับก็ ถือว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงแล้วจากหนึ่งร้อยชุดเหลือสิบสองชุดนะ เป็นตัวเลือกนะทีนี้แต้มไหนที่คิดว่า ไม่มานะจากสถิติ ที่ผ่านมาเดี๋ยวเรากลับมาดูเรื่องแต้มสักนิดนึงนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องแต้มนะ ให้ท่านสมาชิกดูนะครับตั้งแต่ต้นปี ดูนี่นะ มันเป็นแต้มสามแต้มแปดแต้มสี่มีซ้ำอยู่ หก แปด ห้า สาม ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยซ้ำ แต่ถ้าซ้ำก็ถือว่าดวงไม่ดี นะ ส่วนใหญ่จะไม่ซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น งวดที่แล้วออกที่สาม สอง คือแต้มห้าเพราะนั้น แต้มห้านี้อาจจะไม่มาจริงๆก็ได้เพราะนั้น แอดมินก็จะขออนุญาต ตรวจซ้ำนะครับแต้มห้านะ ออกไปก่อนนะ หก เก้านะครับ นะมันจะเหลือเพียงแค่สิบชุดเท่านั้นนะแอดมินก็จะคัด เลขลงมาไว้ ข้างล่างนะครับชุด คัดจากแต้มนะก็ประกอบไปด้วย สอง ศูนย์ สอง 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 หก สอง เจ็ด สอง เก้า หก สอง หก สาม นะ หก ห้า หก หก แล้วก็หก แปดนะครับ ทีนี้ตัวที่มันเบิ้ลเบิ้ลนะก็เป็นตัวนี้ ให้พิจารณาดูก่อน กับเลขเรียง นะ กับเลขเรียง ก็ ให้พิจารณาเป็นตัวรองนะครับตัวอื่นก็ น่าสนใจนะตามนี้นะครับ ก็สุดท้ายนะครับฝากไว้ด้วยนะครับตัวเลขนะอาจจะมาจริงๆก็ได้นะก็เป็นแนวทางนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับแอดมินก็จะมาลงในส่วนของหลักหน่วยเลยนะแล้วก็หลักร้อยแล้วก็ชุดสรุปไวที่สุดนะครับ สุดท้ายนะครับแอดมินต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ